สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการสอนเสริมวิทยาศาสตร์พื้นฐานสำหรับนักศึกษากศนค่ะ ดิฉันรุ่งตะวันพวงสมุทรครูผู้ช่วยของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางค่ะ ซึ่งในการติวในวันนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่ในเรื่องของอาชีพช่างไฟฟ้านะคะ ในรายวิชาบังคับวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าในเรื่องอาชีพช่างไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็จะมีเรื่องย่อยหลายๆเรื่องนะคะ อยู่ในเรื่องนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยต้อง ใช้การติวในหลายตอนหน่อยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาเยอะค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะติวนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎของโอห์มค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูกันก่อนนะคะ ว่ากฎของโอห์มเนี่ยเขามีว่ายังไงนะคะ กฎของโอห์มนะคะ กล่าวว่าถ้า อุณหภูมิคงตัว นะคะ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำนะคะ จะแปรผันตรงกับความต่างศักย์ระหว่างปลายของตัวนำนั้น นะคะ แปรผันตรง เป็นยังไงนะคะ ก็อย่างเช่นถ้าหากว่าความต่างศักย์มากกระแสไฟฟ้าก็จะมากตามไปด้วยนี่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบแปรผันตรง นะคะ ซึ่งสามารถเขียนความสัมพันธ์ของกฎของโอห์มได้ก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะคะ ซึ่งตัวแปรแต่ละตัวแทนอะไรนะคะ ตัว V นะคะก็แทนความต่างศักย์นะคะ ซึ่งความต่างศักย์เนี่ยมีหน่วยเป็น โวลต์นะคะ หรือว่าจะเขียน หน่วยเป็นตัว อักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว V ใหญ่ นะคะ ส่วน I นะคะ เราเรียนไปจากคลิปที่แล้วนะคะ I ก็คือปริมาณกระแสไฟฟ้านะคะ มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะคะ ซึ่งแอมแปร์เขียนเป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว A ใหญ่นะคะ ส่วน R นะคะ R ก็คือความต้านทานนะคะ ซึ่งความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะคะ สามารถเขียน แทนได้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าโอห์ม นะคะ ซึ่งความต้านทานนะคะ ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะคะ ของวัสดุนะคะ ที่จะ ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้านะคะ ถ้าหากว่าความต้านทานมาก กระแสไฟฟ้าก็ไหลน้อยนั่นเองนะคะ เรามาดูที่แนวข้อสอบนะคะ เรื่องกฎของโอห์มกันดีกว่านะคะ จำสูตรได้ใช่ไหมคะ ก็คือ เขียน V เท่ากับ ไอ อาร์ อันนี้ก็คือสูตรที่เป็นกฎของโอห์มนะคะ อ่ะมาดูข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าหลอดไฟฟ้ามีความต่างศักย์ระหว่างขั้ว ห้าสิบ โวลต์นะคะ ไส้หลอดมีความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์มนะคะ จะมีกระแสไฟฟ้าผ่านกี่แอมแปร์นะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ เรามากำหนดก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ โจทย์ กำหนด อ่ะหลอดไฟฟ้ามีความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างขั้ว ห้าสิบ โวลต์ ตัวแปรก็คือตัวแปร V ใช่ไหมคะ ความต่างศักย์เท่ากับ ห้าสิบ โวลต์นะคะ ไส้หลอดมีความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม เขาก็ให้ตัวแปร R มานะคะ R เท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์มนะคะ จะมีกระแสไฟฟ้าผ่านกี่แอมแปร์ เพราะฉะนั้นเขาถามหาตัว I ใช่ไหม I มีค่าเท่ากับกี่แอมแปร์นะคะ อ่ะ จากสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ จากเออขออภัยนะคะ จาก สูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหมคะ โจทย์เขาถามหาตัว I ตัวนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราย้ายข้างสมการนะคะ เราต้องการตัว I ใช่ไหม เราก็ต้องย้ายตัว R เนี่ยมาหารตัว V นะคะ I เท่ากับ V หารด้วย ตัว R นะคะ เพราะฉะนั้น คำตอบก็คืออะไรคะ เราแทนค่าเข้าไป ห้าสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งส่วนสองใช่ไหม ก็หนึ่งส่วนสองก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า แอมแปร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะคะจะมีกระแสไฟฟ้าผ่าน ศูนย์จุดห้า แอมแปร์นะคะ ง่ายมากนะคะ แค่แทนสมการเข้าไป ไปกันต่อที่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่า ลวดความต้านทานเส้นหนึ่งนะคะ เมื่อนำมาต่อกับเซลล์ไฟฟ้า มีกระแสไฟฟ้าผ่านลวดความต้านทานนั้น ศูนย์จุดสี่ แอมแปร์นะคะ และมีความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ปลายทั้งสองของลวดความต้านทานนั้น สองจุดศูนย์ โวลต์นะคะ ความต้านทานของลวดความต้านทานนี้เท่ากับเท่าใด โอเค โจทย์บอกมาไว้อย่างนี้นะคะ เราก็แทนเลยว่าตัวแปรแต่ละตัวเขาให้อะไรมานะคะ เขียนว่าโจทย์ กำหนด อ่ะโจทย์กำหนดอะไรบ้างนี่กระแสไฟฟ้าผ่านลวดความต้านทานนั้น ศูนย์จุดสี่ แอมแปร์เพราะฉะนั้นโจทย์ให้ตัว I มาใช่ไหม I เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แอมแปร์นะคะ และมีความต่างศักย์ที่ปลายทั้งสองของลวดความต้านทาน สองจุดศูนย์ โวลต์นะเพราะฉะนั้นเขาให้ตัวอะไรมาคะให้ตัว V มาตัวความต่างศักย์เท่ากับ สองจุดศูนย์ โวลต์แล้วเขาให้ หาความต้านทานใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเขาหาตัว R เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะ จากสมการ V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหมคะเขาถามหาตัว R เพราะฉะนั้นย้ายข้างสมการถามหาตัว R I ก็ต้องย้ายไปหาตัว V ใช่ไหม R ก็เท่ากับ V ส่วน I แทนค่าเข้าไปนะคะแทนค่าเข้าไป สอง V เท่ากับ สองจุดศูนย์ หารด้วย I I เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเท่าไหร่ มันก็คือ ยี่สิบ หารด้วยสี่ใช่ไหมคะถ้าเลื่อนจุดไป สี่ ยี่สิบหารสี่ก็เท่ากับ ห้า โอห์มนะคะห้า สี่ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะความต้านทานเท่าก็เท่ากับห้าโอห์มนั่นเองง่ายนิดเดียวนะคะ ไปกันต่อที่ข้อที่สามนะคะเขาบอกว่าจงหาปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าหลอดหนึ่งนะคะมีความต้านทาน ห้าร้อยห้าสิบ โอห์มนะคะโดยกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านมีความต่างศักย์ระหว่างปลายขั้วทั้งสอง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะโอเคขั้นแรกเลยเขียนไปว่า โจทย์กำหนด โจทย์กำหนดอะไรมาบ้างนะคะ โจทย์กำหนดตัวนี้ใช่ไหมอ่าความต้านทานห้าร้อยห้าสิบโอห์มเพราะฉะนั้น R ก็จะเท่ากับห้าร้อย ห้าสิบโอห์มนะคะ แล้วก็ให้อะไรมาอีกนะคะ ให้ตัวนี้ใช่ไหมความต่างศักย์ระหว่างปลายขั้วทั้งสองนะคะ เท่ากับสองร้อยยี่สิบโวลต์เพราะฉะนั้น V ก็เท่ากับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะแล้วถามหาอะไรอ่ะถามหาตรงนี้ใช่ไหมจงหาปริมาณกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะ อ่าเขาถามหาตัว I นั่นเอง I เท่ากับเท่าไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะจากสูตร จากสูตร จากสูตร V เท่ากับ I R ใช่ไหมคะ V เท่ากับ ไอ อาร์ เขาถาม เขาถามตัว I ใช่ไหมคะ เหมือนข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาถามหาตัว I นะคะ เราก็ต้องย้ายข้าง R เนี่ยมาหารตัว V นะคะ ก็คือ V หารด้วย R เพราะฉะนั้น I ก็จะเท่ากับแทนค่าไป สองร้อยยี่สิบ หารด้วย ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ I ก็เท่ากับขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลข สองร้อยยี่สิบ หาร ห้าร้อยห้าสิบ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แอมแปร์นะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ ปริมาณกระแสไฟฟ้านะคะที่ไหลผ่านหลอดไฟฟ้าก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แอมแปร์ เป็นคำตอบนะคะ กฎของโอห์มเนี่ยจะง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าเป็นการคำนวณนะคะ โอเคนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อที่ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เขาถามว่าปริมาณใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับกฎของโอห์มนะคะ ปริมาณไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับกฎของโอห์มอ่ะ สมการที่เกี่ยวข้องกับกฎของโอห์มก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหมคะอ่ะ ตัว V แทนอะไร ตัว V คือ ความ ต่าง ศักย์ ไฟฟ้า ตัว I คืออะไรคะ ตัว I ก็คือ กระแส ไฟฟ้า ส่วนตัว R คืออะไรคะ ส่วนตัว R คือ ความ ต้านทาน ไฟฟ้า เพราะฉะนั้น ปริมาณใดในโจทย์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกฎของโอห์มคะ ตอบอะไรคะ ความต่างศักย์ใช่ใช่ไหม ความต้านทานใช่ กระแสไฟฟ้าใช่ ฉะนั้นตอบข้อขอไข่ ความจุไฟฟ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎของโอห์มนะคะ ง่ายมากนะคะ จำจำสูตรได้ จำตัวแปรแต่ละตัวได้ว่ามันแทนอะไรนะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ส่วนมากเนี่ยฟิสิกส์นะคะ ก็ จะต้องจำสูตรให้ได้นะคะ ถ้าหากว่าข้อสอบเขาไม่ได้กำหนด สูตรมาให้ เขาไม่ได้ให้สูตรมาให้ ก็ต้องจำไปนะคะ ฟิสิกส์ก็จะยากในตรงนี้นิดนึงก็คือการจำสูตรนะคะ เพราะว่าสูตรบางสูตรก็คือยาว <laughs> เราไปกันต่อนะคะที่ข้อสอบข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสอบข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะใช้การวิเคราะห์สักนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ยากนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าพิจารณาลวดโลหะดังภาพต่อไปนี้นะคะ จงเรียงลำดับการนำไฟฟ้าของลวดโลหะจากมาก ไปหาน้อยนะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะได้พูดถึงเกี่ยวกับวัตถุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าแล้วก็วัตถุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นวัตถุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเนี่ยก็จะ ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้มากใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากเป็นวัตถุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าก็จะยอมให้ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้น้อย หรือว่าไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้เลยนะคะ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะคะเขาพูดถึงลวดโลหะเพราะฉะนั้นเนี่ยลวดโลหะเป็นตัวนำไฟฟ้า แสดงว่ามันก็ต้องนำไฟฟ้าได้ใช่ไหมคะ ซึ่งการนำไฟฟ้านะคะ สมบัติอย่างหนึ่งที่จะ บอกการนำไฟฟ้าของวัตถุแต่ละอย่างได้เนี่ยก็คือความต้านทานนั่นเอง นะคะ โน้ตสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่า วัตถุนั้นนะคะมีความต้านทานน้อย จะนำไฟฟ้าได้มาก แต่ถ้าหากวัตถุนั้น มีความต้านทานมาก จะนำไฟฟ้าได้น้อย เหตุผลก็คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าความต้านทานเนี่ยเป็นสมบัติอย่างหนึ่งนะคะที่จะต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะถ้าหากว่าเป็นวัตถุที่มีความต้านทานน้อยเนี่ย แสดงว่าความต้านทานที่จะไปต้านกระแสไฟฟ้ามันมีน้อย กระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านได้ง่ายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยนำไฟฟ้าได้มาก แต่ถ้าหากเป็นวัตถุที่มีความต้านทานมากเป็นไงคะเออมีสิ่งที่ต้านทานมากกระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านได้ยากใช่ไหมคะก็เลยทำให้นำไฟฟ้าได้น้อย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะคะ เรามาพิจารณา นะคะลวดโลหะในภาพ สำหรับ ลวดโลหะ ลวดที่หนึ่งนะคะ กับลวดที่สอง กับลวดที่สามถ้าสังเกตดูพื้นที่หน้าตัด สังเกตดูพื้นที่หน้าตัดมันจะเท่ากันใช่ไหมคะภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามพื้นที่หน้าตัดเท่ากันแต่ที่มันแตกต่างกันก็คือความยาว แต่ว่า ภาพที่สี่นะคะพื้นที่หน้าตัดเป็นไงแตกต่างจากข้ออื่นเลยแตกต่างจากภาพอื่นเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นไงพื้นที่หน้าตัดมันเป็นอันใหญ่นะคะเป็นลวดที่มีขนาดใหญ่พื้นที่หน้าตัดใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพิจารณายังไง นะคะอ่ะ วิธีพิจารณา นะคะ ถ้าหากว่า วัตถุยิ่ง ยาวนะคะ ความต้านทานก็จะยิ่งมากค่ะ โน้ตไว้ก่อนนะ โน้ตไว้ก่อนนะคะ ถ้าวัตถุยาว ถ้า วัตถุ ยาว นะคะ มีความต้านทานมาก ถ้าวัตถุสั้น มีความต้านทานน้อย เพราะอะไรนะคะ เพราะอะไรนะคะ ถ้าวัตถุที่มันยาวเนี่ยนะคะ มันจะมีพวกโมเลกุลแล้วก็อะตอมขวางทางมากกว่าวัตถุที่มีขนาดสั้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งยาวนะคะ อิเล็กตรอนก็จะยิ่งโดนขวางมากขึ้น นะคะ พอมันโดนขวางมากขึ้นแสดงว่าเป็นไงคะ ความต้านทานมันก็จะมาก นะคะ ต่อไปนะคะ กรณีที่สอง อันนี้เป็นกรณีแรกเนี่ยพูดถึงความยาวใช่ไหมคะ ความยาวของวัตถุ กรณีที่สองนะคะ จะพูดถึงพื้นที่หน้าตัด นะ พื้นที่หน้าตัดของวัตถุนะคะ หาที่เขียนแบบหนึ่ง ถ้าหากว่าวัตถุ มีพื้นที่ หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดมาก นะคะ จะ มีความต้านทานน้อย R แทน R แทนความต้านทานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขอเขียนย่อนะคะ แต่ถ้าหากว่าวัตถุ ที่มีพื้นที่ หน้าตัดน้อย พื้นที่หน้าตัดน้อย ความต้านทานจะมากนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นวัตถุที่มี พื้นที่หน้าตัดมากเนี่ย มันก็จะมีช่องทางนะคะ ให้อิเล็กตรอนนะคะ วิ่งได้เยอะกว่า วัตถุที่มีพื้นที่หน้าตัดน้อย นะคะ พอมีพื้นที่หน้าตัดมากเนี่ย ช่องทางมันจะเยอะไงคะ พอช่องทางเยอะเนี่ย พวกอิเล็กตรอน นะคะ มันก็จะวิ่งได้มาก วิ่งได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย มีความต้านทานน้อย แต่ถ้าพื้นที่ หน้าตัดน้อยนะคะช่องทางมันจะคับแคบนะคะอิเล็กตรอน นะคะจะ วิ่งได้ลำบากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอิเล็กตรอนวิ่งได้ลำบากแสดงว่าความต้านทานมันก็จะมากเพราะอย่างที่เราบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นการวิ่งของอิเล็กตรอนใช่ไหมคะอืมถ้าหากอิเล็กตรอนวิ่งง่ายนะคะกระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านได้ง่ายถ้าอิเล็กตรอนวิ่งยากแสดงว่ากระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้ยาก นะคะ งงไหมคะถ้างงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะคะอ่ะโอเคเรามาพิจารณา นะคะ ถ้าใครงงนะคะก็จำอันนี้ไปนะคะจำที่โน้ตไว้ให้ไป นะอ่ะเรามาพิจารณาจากรูปภาพ นะคะ เขาให้เรียงจากมากไปหาน้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันก่อน เขาบอกว่าถ้าวัตถุ สั้นมีความต้านทานน้อยความต้านทานน้อย แสดงว่าไงคะ ความต้านทานน้อย นำไฟฟ้าได้มากใช่ไหม นำไฟฟ้ามาก ความต้านทานมาก นำไฟฟ้าได้น้อย อ่า เรามาดูนะคะจากรูป ถ้าวัตถุสั้นนำไฟฟ้าได้มากใช่ไหมอ่าเรามาดูจากรูปหนึ่ง สอง สาม สี่ อันไหนสั้น ก็คือ รูปที่หนึ่งใช่ไหมกับรูปที่สี่ใช่ไหมคะอ่ามันสั้นกว่าเพื่อนเลยแต่มัน มีขนาดความยาวเท่ากันใช่ไหมรูปที่หนึ่งกับรูปที่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มันต่างกันคืออะไรคือพื้นที่หน้าตัดใช่ไหมคะพื้นที่หน้าตัดในรูปที่หนึ่งเนี่ยพื้นที่น้อยนะคะแต่รูปที่สี่เป็นไงพื้นที่หน้าตัดใหญ่ใช่ไหมคะเส้นอ้วนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อ๋อลวดในรูปที่สี่ ก็จะเป็นลวดที่นำไฟฟ้าได้มากใช่ไหมเออ เพราะ เพราะมันพื้นที่หน้าตัดมาก ความต้านทานน้อย นำไฟฟ้าได้มากเอออันนี้นำไฟฟ้าได้มากที่สุดนะคะ นะคะอ่ะลองลงมาลองลงมาก็คือ ตัวนี้ใช่ไหมรูปที่หนึ่ง นะคะ ลองลงมาก็คือ รูปที่หนึ่งใช่ไหมอ่ะ เราอ่ะแล้วเหลือเส้นที่สองกับเส้นที่สามสำหรับเส้นที่สองกับเส้นที่สามอันไหนที่ นำไฟฟ้าได้มากกว่ากัน นะคะนี่ พื้นที่หน้าตัดมันเท่ากันใช่ไหมรูปที่สองกับรูปที่สามพื้นที่หน้าตัดเท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะพิจารณาที่ไหนพิจารณาที่ความยาวใช่ไหมคะ ถ้าสั้นความต้านทานน้อยนำไฟฟ้ามากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ลวดเส้นที่สามเนี่ยนำไฟฟ้าได้มากกว่าลวดเส้นที่สองเพราะฉะนั้นเรียงลำดับได้ก็คือ เส้นลวดรูปที่สี่เนี่ยนำไฟฟ้ามากที่สุดรองลงมาก็คือรูปที่หนึ่งใช่ไหมรองลงมาก็คือ รูปที่สามและรองลงมาก็คือรูปที่สอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อนี้ตอบข้อ คอควาย นะคะ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะคะ ทบทวนอีกครั้งทบทวนอีกครั้ง นะคะ ถ้าหากว่า ดูที่ ความความยาวใช่ไหม พิจารณาที่ถ้าหากว่าพื้นที่หน้าตัดเท่ากันเราจะดูที่ความยาวของเส้นลวดใช่ไหมคะ ถ้าเส้นลวดสั้นความต้านทานน้อยนำไฟฟ้ามากเส้นลวดยาวความต้านทานมากนำไฟฟ้าน้อยแต่ถ้าหากความยาวเท่ากันเราจะไปพิจารณาที่พื้นที่หน้าตัด ถ้าพื้นที่หน้าตัดมาก ความต้านทานน้อยนำไฟฟ้าได้มากแต่ถ้าหากพื้นที่หน้าตัดน้อย ความต้านทานมากนำไฟฟ้าได้น้อยนะคะเฮ้เห็นไหม มันจะสลับกันค่อนข้างงงนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณา อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะแต่ว่าการนำไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ความต้านทานนะคะมันดู ปัจจัยอื่นอีกนะคะแต่ว่าในข้อนี้ถ้าพิจารณาจากความต้านทานเนี่ยก็จะง่ายที่สุด นะคะโอเคนะคะสำหรับนะคะการสอนเสริมนะคะในเรื่องกฎของโอห์มนะคะก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะหากว่านักศึกษาท่านไหนหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยมีข้อสงสัยนะคะหรือว่างงตรงส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยหรือว่าถ้าต้องการอยากจะให้ สอนเสริมหรือว่าติวข้อสอบในเรื่องอื่นนอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะการสอนเสริมวิทยาศาสตร์พื้นฐานสำหรับนักศึกษากศน ก็จบลงแล้วนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ